สวัสดีพี่น้องชาวกทมที่เคารพรักทุกท่านครับ หลังจากพวกเรารอกันมายาวนานกว่า เก้า ปี หลังจากพวกเรารอกันมายาวนานกว่า เก้า ปี ในที่สุดอีกไม่ถึง เก้า วัน พวกเราทุกคนจะได้มีโอกาสก้าวเข้าไปในคูหาเพื่อกำหนดอนาคตกรุงเทพของพวกเรา ในฐานะคนกทมคนหนึ่ง ผมคงรู้สึกไม่ได้แตกต่างจากผู้คนกทมหลายล้านคนที่รู้สึกตื่นเต้นและมีความหวังกับการเลือกตั้งที่จะมาถึงในเร็วๆนี้ เวลาเราพูดคำว่าคนกทม หลายคนอาจจะคิดอาจจะเข้าใจว่าคนกทมนั้นโชคดี โชคดีที่งานรายได้สูงๆมักจะกระจุกอยู่ในกรุงเทพ โชคดีที่กรุงเทพเป็นแหล่งรวมโรงเรียนและโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศ และโชคดีที่งบประมาณแผ่นดินส่วนใหญ่ถูกรวมศูนย์ไว้ที่ราชการส่วนกลางในกรุงเทพ แต่ความโชคดีนี้เป็นความจริงเพียงแค่เสี้ยวเดียวครับ เพราะงานดีๆบริการสาธารณะที่มีคุณภาพและงบประมาณมหาศาลที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่เป็นสิ่งที่คนกทมบางกลุ่มเท่านั้นที่เข้าถึงสำหรับคนกทมส่วนใหญ่ในพื้นที่แห่งนี้ ชีวิตของเขาไม่ได้โชคดีเหมือนกับที่หลายคนคิด ถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบชีวิตของคนกทมส่วนใหญ่ ให้ออกมาเป็นบุคคลบุคคลหนึ่ง บุคคลบุคคลนั้นก็เหมือนกับผู้ป่วยคนหนึ่ง ที่กำลังขาดแคลนสารอาหารที่สำคัญอย่างน้อยสามประเภทที่ก้าวไกลต้องการจะเข้าไปเติมเต็ม สารอาหารประเภทที่หนึ่งที่ก้าวไกลต้องการจะเข้าไปเติมเต็มให้กับผู้คนในกทมคือเงินในกระเป๋า จริงอยู่ครับว่ารายได้ครัวเรือนของกรุงเทพนั้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไปดูค่าใช้จ่ายเราจะค้นพบว่าค่าครองชีพของคนกรุงเทพนั้นกลับสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากเราหักค่าครองชีพที่สูงขึ้นทุกวัน ออกจากรายได้ที่ก็กำลังถูกกระทบและซบเซาลงตั้งแต่โควิดมาเยี่ยมเยือนเรา เราจะค้นพบว่าผู้คนส่วนใหญ่ในกทมนั้นมีเงินเหลือในกระเป๋าน้อยลงและน้อยลง ถ้าผู้ว่าชื่อวิโรจน์ และสกสวมเสื้อก้าวไกล เราจะไม่รอครับ ว่าเมื่อไหร่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะทำตามนโยบายการขึ้นค่าแรงที่หาเสียงไว้กับประชาชนเมื่อสามปีที่แล้วสักที แต่เราจะเติมเงินในกระเป๋าให้คนกทมทันที ด้วยการเติมสวัสดิการผู้สูงอายุให้ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนและเติมสวัสดิการเด็กเล็กให้ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน หากผู้ว่ากทมชื่อวิโรจน์และสกสวมเสื้อก้าวไกล เราจะไม่รอครับ ว่าเมื่อไหร่บริษัทอสังหาริมทรัพย์จะตัดสินใจลงทุนในการสร้างที่พักอาศัยในราคาที่เข้าถึงได้ และเราจะไม่รอครับว่าเมื่อไหร่คสมก.จะตัดสินใจเดินรถในเส้นทางที่ตกหล่น แต่เราจะไปเข้าไปเติมเงินในกระเป๋าของพี่น้องชาวกทมทันทีโดยการหารายได้มาลงทุนสร้างที่พักอาศัยใจกลางเมืองราคาถูกและลงทุนในการเดินรถในเส้นทางที่คสมก.ไม่ยอมเดิน สารอาหารประการที่สองครับที่ก้าวไกลจะเข้ามาเติมเต็มให้กับคนกทมนั้น คือเวลา เพราะเราเชื่อครับ ว่าไม่ว่าเราจะเติมเงินในกระเป๋าของคนกทมแค่ไหน คนกทมก็ยังมีความสุขไม่เต็มที่หากเขาไม่เหลือเวลาในการทำตามความฝัน ผมเชื่อครับว่าหากเปรียบเทียบกับคนในเมืองเมืองอื่นทั่วโลก คนกทมอย่างพวกเราไม่แพ้ใคร หากวัดจากระยะเวลาที่เราต้องเสียไปกับเรื่องที่ไม่พึงประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราเสียไป ห้าสิบถึงหกสิบ ชั่วโมงต่อปีกับการนั่งอยู่บนท้องถนนท่ามกลางสภาวะรถติด หรือไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราสูญเสียไปในแต่ละวันจากการต้องเล่นเกมเดินหลบเสาไฟฟ้าที่รุงรัง จากการเล่นเกมเดินหลบน้ำที่หยดลงมาจากหลังคาหรือเล่นเกมเดินหลบฟุตบาทและทางเท้าที่ทรุดพัง หากผู้ว่าชื่อวิโรจน์และสกสวมเสื้อก้าวไกล เราจะไม่เฝ้ารอเพียงเพียงอย่างเดียวว่าเมื่อไหร่ถนนหนทางในกทมจะถูกเพิ่มเติมและจัดสรร ให้เป็นระบบและเพียงพอเทียบเท่ากับเมืองหลวงในประเทศอื่นๆเพื่อหวังว่ารถจะติดน้อยลง แต่เราจะเติมเวลาให้คนกทมทันที โดยการทำให้โรงเรียนสังกัดกทมที่อยู่ใกล้บ้านทุกคนนั้นมีคุณภาพการเรียนการสอนใกล้เคียงและทัดเทียมกับโรงเรียนสังกัดอื่นเพื่อให้ผู้ปกครองในกทมนั้นไม่ต้องเสียเวลาเดินข้ามกรุงเทพ เพื่อไปส่งเพื่อไปรับลูกในทุกๆวันเพียงแค่เขาอยากให้ลูกเขาเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ และหากผู้ว่าชื่อวิโรจน์ และสกสวมเสื้อก้าวไกล เราจะไม่เพียงแต่เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ผังเมืองของกรุงเทพมหานครจะถูกปรับเปลี่ยนพัฒนาให้ทุกอย่างนั้นอยู่เป็นที่เป็นทางเพียงอย่างเดียว แต่เราจะเติมเวลาให้กับคนกทมทันทีโดยการทำให้กระบวนการขอใบอนุญาตทั้งหมดของกทมสามารถทำได้ผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อทำให้ไม่มีใครต้องเสียเวลาแม้กระทั่งเดินออกมาจากบ้าน สารอาหารประการที่สามครับที่ก้าวไกลต้องการจะเข้ามาเติมเต็มให้กับคนกทมคืออำนาจในการกำหนดอนาคตของตนเอง ผมเชื่อครับ ว่าไม่ว่าเราจะมีเงินเยอะแค่ไหน ไม่ว่าเราจะมีเวลามากแค่ไหน ชีวิตเราจะยังขาดความหมายถ้าเรามีไม่มีอำนาจในการกำหนดอนาคตของตนเอง จริงอยู่ครับ แม้วันนี้เรามีอำนาจในการเลือกตั้งผู้ว่า แม้วันนี้เรามีอำนาจในการเลือกสก แต่ท่านอย่าคิดนะครับว่าการเลือกตั้ง เป็นทั้งหมดและเป็นเพดานของการบริหารเมืองแบบประชาธิปไตย เพราะว่าถ้าผู้ว่าชื่อวิโรจน์ และสกสวมเสื้อก้าวไกล เราจะไม่ยอมครับ ให้ผู้นำชุมชนนั้นต้องมานั่งลุ้นนั่งภาวนาว่าโครงการที่เขาคิดขึ้นมาที่เป็นประโยชน์กับคนในพื้นที่เขาจะได้รับการอนุมัติจากเขตหรือไม่เมื่อไหร่ แต่เราจะเติมอำนาจให้กับคนกทมทันทีโดยการหั่นงบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็น สี่พัน ล้านบาทต่อปี ให้เป็นงบที่คนกรุงเทพเลือกเองได้จะนำงบไปทำโครงการอะไรให้ชุมชนเสนอและตัดสินกันเองร่วมกันตรวจสอบพร้อมกับการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐของกทมให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล และหากผู้ว่าชื่อวิโรจน์และสกสวมเสื้อก้าวไกล เราจะไม่ยอม ให้ข้าราชการ ที่ทำงานดีมีประสิทธิภาพ ต้องทนนั่งดูคนอื่นขโมยความก้าวหน้าทางอาชีพของเขาไปเพียงเพราะเขามีเส้นสายหรือรู้จักผู้ใหญ่บางคน แต่เราจะเติมอำนาจให้กับคนกทม ในฐานะผู้รับบริการให้มาร่วมกันประเมินข้าราชการในฐานะผู้ให้บริการและพลิกระบบราชการกทม ให้เป็นระบบที่ตัดสินคนจากผลของงานไม่ใช่ตัดสินคนว่าเป็นคนของใคร ทุกท่านครับ พูดมาถึงตรงนี้ ผมก็อยากเหลือเกินครับให้บ้านเมืองเรามันอยู่ในจุด ที่ผมจะกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคำได้ ว่าการเติมสารอาหารสามประการนี้ผ่านนโยบายเบื้องต้นที่ผมกล่าวไว้มันจะเพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วยที่ชื่อว่ากทม แต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นสิครับ เพราะว่าผู้ป่วยที่ชื่อว่ากทมนั้น ได้ป่วยเรื้อรัง รวมหลายโรคมายาวนานเกินกว่าการเพียงแค่เติมสารอาหารหรือนโยบายเข้าไปจะรักษาให้เขาหายได้ณจุดหัวเลี้ยวหัวต่อวันนี้ณจุดที่จะชี้เป็นชี้ตายวันนี้ หากเราต้องการให้ผู้ป่วยที่ชื่อว่ากทม หายขาดจากโรคร้ายต่างๆเราจำเป็นครับที่ต้องใช้ยาแรง ผู้ว่าที่จะเป็นยาแรงให้กับประชาชนได้จะต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อยสองอย่างครับ คุณสมบัติแรก ผู้ว่าที่จะเป็นยาแรงให้กับประชาชนได้ต้องเป็นผู้ว่าที่กล้าแก้กติกาของกทม ที่ผ่านมาที่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมทุกครั้ง ทุกคนจะคาดหวังว่าผู้ว่ากทมนั้นจะต้องเข้ามาแก้ปัญหารถติดให้ได้ แต่ท่านสังเกตไหมครับ ถ้าเราไปลองดูว่าเมืองหลวงในประเทศอื่นทั่วโลกนั้นเขาสามารถแก้ปัญหารถติดให้สำเร็จได้อย่างไร เราจะค้นพบครับ ว่าแทบจะทุกเมืองเมืองหลวงที่สามารถแก้ปัญหารถติดได้สำเร็จนั้นใช้มาตรการที่อยู่นอกขอบเขตอำนาจหน้าที่ของผู้ว่ากทม ในขณะที่นายกเทศมนตรีของลอนดอนสามารถแก้ปัญหารถติดได้โดยการบูรณาการและพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะทุกรูปแบบพร้อมกัน อำนาจในการบริหารจัดการขนส่งสาธารณะในกรุงเทพนั้นส่วนใหญ่ดันไปขึ้นอยู่กับกระทรวงคมนาคมไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ว่ากทม ผมเชื่อครับว่าคงไม่มีใครในที่นี้ อยากจะเห็นผู้ว่ากทมหยิบยกข้อจำกัดทางกฎหมายนี้มาเป็นข้ออ้างที่จะปฏิเสธการช่วยเหลือประชาชนด้วยคำพูดที่ว่าไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของผมหรือดิฉัน แต่ผมก็เชื่อเช่นเดียวกันครับ ว่าคงไม่มีใครในกรุงเทพ อยากจะได้ผู้ว่าที่ยอมจำนนกับกฎกติกาที่จำกัดแบบนี้แต่เราต้องการผู้ว่าที่มีความมุ่งมั่นในการแก้กติกาของกรุงเทพ เพื่อทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าราชการกทมไม่ว่าจะเป็นใครต้องมีภาระหน้าที่รับผิดชอบที่กว้างขวางขึ้นและมีอำนาจในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนชาวกทมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าทุกท่านเห็นตรงกับผมแบบนี้ ทางออกของท่านคือการเข้าคูหาและกาก้าวไกลสองใบ เพราะพรรคก้าวไกลนั้นเราไม่เพียงแต่ส่งคุณวิโรจน์และสกห้าสิบคนเข้าไปขยับเพดานการบริหารของกทมและทำเกินกว่าหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้ แต่พรรคก้าวไกลเรายังมีการส่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรและแก้กฎหมายกติการะดับประเทศเพื่อให้ผู้ว่ากทมมีอำนาจในการช่วยเหลือประชาชนได้มากขึ้น ยาแรงที่มียี่ห้อก้าวไกลอันนี้มันจึงไม่ใช่ยาแรงที่เพียงแต่บรรเทาอาการของผู้ป่วย แต่เป็นยาแรงที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาที่ต้นตอของโรคที่ชื่อชื่อว่ารัฐราชการรวมศูนย์ คุณสมบัติประการที่สอง ผู้ว่ากทม ที่จะเป็นยาแรงของประชาชนได้ ต้องเป็นผู้ว่าที่มองภาพทั้งประเทศ ผู้ว่าที่จะแก้ปัญหาของคนกทมได้ต้องเป็นผู้ว่าที่พร้อมจะแก้ปัญหาของคนในจังหวัดอื่นด้วย ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายปัญหาในกทมนั้นที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้เกิดขึ้น จากการขยายตัวของเมืองและจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความแออัดปัญหาการจราจรปริมาณขยะหรือมลพิษทางสิ่งแวดล้อม แต่ตราบใด ตราบใดที่กรุงเทพยังรวมศูนย์อำนาจตราบใดที่กรุงเทพยังรวมศูนย์งบประมาณและตราบใดที่กรุงเทพยังรวมศูนย์ความเจริญทางเศรษฐกิจไว้ทั้งหมด เราจะไปโทษประชาชนในจังหวัดอื่นได้อย่างไรในวันที่เขาตัดสินใจยอมแยกตัวออกมาจากครอบครัวที่เขารักเพื่อย้ายถิ่นฐานเข้ามาที่กรุงเทพด้วยความหวังว่าเขาจะเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจที่ดีกว่าที่เขาสามารถหาได้ที่บ้านเกิดตนเอง ถ้าเราไม่กระจายความเจริญไปสู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ เมืองกทมก็จะมีแต่ขยายตัวขึ้นไปเรื่อยๆและโจทย์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกคนที่อาศัยอยู่ในกทมก็จะเป็นโจทย์ที่ท้าทายขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าท่านเห็นตรงกับผมเรื่องนี้ ทางออกของท่านคือการเข้าคูหาและกาก้าวไกลสองใบ เพราะก้าวไกลไม่เคยมองกรุงเทพเป็นศูนยากาศที่ตัดขาดจากที่อื่นของประเทศ แต่เรามองกรุงเทพเป็นส่วนหนึ่งของประเทศที่จะต้องไม่พัฒนาสวนทางกับจังหวัดอื่นแต่ต้องพัฒนาควบคู่ไปกับจังหวัดอื่น ถ้าเราอยากจะพัฒนากรุงเทพเราต้องกระจายความเจริญและกระจายอำนาจไปสู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศให้ได้ เพื่อให้ทุกจังหวัดมีสิทธิ์และมีงบประมาณเพียงพอในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่เขาและเพื่อให้ทุกจังหวัดนั้นมีสิทธิ์ในการเลือกผู้บริหารจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ยาแรงยี่ห้อก้าวไกลตรงนี้มันจึงไม่ใช่ยาแรงที่รักษาผู้ป่วยที่ชื่อว่ากรุงเทพเพียงคนเดียวแต่เป็นยาแรงที่มาจะมาร่วมกันรักษาผู้ป่วยเจ็ดสิบกว่าคนทั่วประเทศที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน เพราะการมุ่งรักษาแค่คนคนเดียว โดยไม่รักษาคนอื่นที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันถึงแม้คนคนนั้นวันหนึ่งจะอาการดีขึ้นสักวันทุกคนก็จะกลับมาป่วยร่วมกันเหมือนเดิม ทุกท่านครับ ผมทราบดี ว่าถ้าท่านเลือกได้ ยาแรงคงไม่ใช่ทางเลือกแรกๆของหลายๆคน แต่ในวันที่ปัญหากทมมันเรื้อรังรุนแรงมายาวนานขนาดนี้ การเลือกยาแรงยี่ห้อก้าวไกลก้าวไกลการเลือกยาแรงยี่ห้อก้าวไกลจึงเป็นทางรอดในการทำให้ผู้ป่วยที่ชื่อว่ากทมนั้นหายขาดจากโรคร้ายและกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ทุกท่านครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยการสารภาพ ว่าผมอาจจะไม่มีโอกาสทำงานหรือรู้จัก กับคุณวิโรจน์มายาวนานนัก แต่นอกจากอุดมการณ์ ที่ผมเชื่อว่าเรามีตรงกันในวันนี้ภายใต้ร่มที่ชื่อว่าก้าวไกลมันมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมกับคุณวิโรจน์นั้นมีเหมือนกัน นั่นก็คือสโมสรฟุตบอลที่เรารักและหวงแหน จะว่าไปแล้วสโมสรนี้ ก็เป็นสโมสรที่มีหลายคุณสมบัติที่ตรงกับจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกล เป็นสโมสรที่พร้อมแข่งขันในทุกสนามไม่ว่าโอกาสแพ้ชนะจะเป็นอย่างไร เป็นสโมสรที่พร้อมสู้จนวินาทีสุดท้ายไม่ว่าจะตามหลังกี่ลูกหรือเหลืออีกกี่นาที และเป็นสโมสรที่พร้อมหักปากกาเซียนและสร้างปาฏิหาริย์ในทุกการแข่งขัน ทุกท่านครับ หากเปรียบสนามกทมเหมือนกับเกมฟุตบอล ปัจจุบันมีหลายคนครับ ที่พยายามจะทำให้เราหลงคิด ว่าพรรคก้าวไกลนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรอง แต่ผมต้องย้ำกับพี่น้องประชาชนชาวกทมทุกคน ว่าพรรคก้าวไกลเราไม่ได้ตามอยู่หนึ่งลูก ไม่ได้ตามอยู่สองลูก ไม่ได้ตามอยู่สามลูก แต่การแข่งขันนัดนี้ยังไม่เริ่มต้นด้วยซ้ำ เพราะจนกว่าจะถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภา ก็ยังไม่มีบัตรเลือกตั้งแม้แต่ใบเดียวที่ถูกหย่อนลงไปในหีบเลือกตั้ง ดังนั้น การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องไม่ใช่เกมฟุตบอลที่เราจะลงแข่งด้วยความกลัวหรือความกังวล การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องไม่ใช่เกมฟุตบอลที่เราปล่อยให้ใครมาเขียนสคริปต์เพื่อล็อกผลไว้ล่วงหน้า แต่การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงของพี่น้องชาวกทมที่จะลุกขึ้นมาก้าวเข้าคูหาหยิบปากกาและขีดเส้นทางอนาคตของพวกเราเอง ทุกท่านครับเมื่อหลายปีที่แล้ว ผู้จัดการทีมฟุตบอล ของสโมสรที่ผมและคุณวิโรจน์รักและหวงแหนนั้น เคยกล่าวไว้ในบทสัมภาษณ์ครั้งแรกที่เขามารับหน้าที่ ว่าภารกิจของเขา คือการเปลี่ยน doubter หรือผู้คนที่ยังลังเลมาเป็น believer หรือผู้คนที่เชื่อมั่น จะว่าไปแล้วเส้นทางของพรรคก้าวไกลและเส้นทางของคุณวิโรจน์นั้น ก็ไม่แตกต่างไปจากภารกิจของผู้จัดการทีมฟุตบอลคนนี้สักเท่าไหร่ เพราะเมื่อไม่กี่ปีมาแล้ว เรามีผู้คนจำนวนมากที่ยังลังเลใจว่าพรรคก้าวไกลที่มีแต่นักการเมืองหน้าใหม่นั้นจะทำอะไรได้บ้างให้กับการเมืองไทย แต่มาถึงทุกวันนี้ ประเทศเรามีผู้คนจำนวนมากที่เชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลถึงขั้นทำให้พรรคก้าวไกลก้าวไกลนั้นได้รับเงินบริจาคจากภาษีประชาชนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ไม่กี่ปีที่แล้ว ยังมีหลายคนในประเทศ ที่ลังเลใจ ว่าสสหน้าใหม่อย่างวิโรจน์ ลักขณาอดิศร จะทำหน้าที่ในสภาได้ดีสักแค่ไหน แต่ผ่านมาไม่ถึงกี่ปีณวันนี้ประเทศเรามีผู้คนจำนวนมากที่เชื่อมั่นในตัวคุณวิโรจน์ถึงขั้นเอ่ยว่าเสียดายที่การมาลงสู้สนามกทมครั้งนี้ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียบทบาทหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้น หากใครที่ยังลังเลใจ ว่า ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ท่านจะเข้าคูหาแล้วกาเบอร์อะไร ผมอยากเชิญชวนให้ทุกคนนั้น เปลี่ยนมาเป็นผู้คนที่เชื่อมั่นในการกาก้าวไกลทั้งสองใบ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษา ที่อยากกาด้วยความหวังที่จะเห็นกทมเป็นเมืองที่คนเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนวัยทำงาน ที่อยากกาด้วยความเชื่อว่าจะแก้ปัญหากทมได้ต้องแก้ที่โครงสร้างและการจัดสรรงบประมาณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการที่อยากกาด้วยความเหลือทนกับปัญหาส่วยที่บีบให้คุณต้องจ่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้มากประสบการณ์ที่อยากจะกาด้วยความท้าพิสูจน์ ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป ว่าพรรคการเมืองที่มีแต่นักการเมืองหน้าใหม่ที่กล้าคิดกล้าแสดงออกมันจะทำได้ดีเท่ากับที่มันพูดไว้ไหม เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นใคร และไม่ว่าท่านจะมีความฝันแบบไหน ผมขอให้วิโรจน์ ลักขณาอดิศรและสกก้าวไกลเป็นคำตอบของทุกความต้องการของทุกคน และ ยี่สิบสอง พฤษภานี้ หลังจากรอกันมายาวนานกว่า เก้า ปี ผมขอเชิญชวนทุกท่าน ลุกขึ้นมา เดินเข้าคูหา หยิบปากกาและกาก้าวไกลสองใบเพื่อสร้างอนาคตใหม่ของพวกเราชาวกทมทุกคนขอบคุณครับ